มาเดินตลาดห้วยขวางมาจอดชั้นใต้ดินนะครับท่านผู้ชม มาเป็นครั้งแรกเมื่อก่อนขี่จักรยานมาวันนี้แบบ มาแบบ อ่า ฮะฮะ ฮะ บรรยากาศ เลยใช่ ฮะ ดูก็ เดินข้างแรกเขามาตอนเดียวแล้วมันชอบ มันดับ มะนาว ผัก น่าทาน ไก่ นี่ซื้อมะนาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินต่อแล้วกันนะ โอ้พริกกระทงกระเทียมโอ้ซีฟู้ดปลาหมึกน่าทานนะปลาหมึก ซีฟู้ด โอ้เจ๋วเลย ครับ ผัก อันนี้ผัก ผัก เร็วนะ ซื้อผัก เยอะแยะเลยน่าทานมากเลย
50 70 อันนี้จานอะไรพี่ 70 90
ผักบุ้งนะฮะ
120
ผักชี
160 220 อันนี้220
เอาอันนี้ด้วย หัวหอมนะฮะ
ยากตรงยานี่ล่ะเวลา ภาษาล้างผักล้างแกงมันล้างเขามีน้ำยาเลยเขาจ้างเขามีน้ำยาเข้าล้างผัก
เรียบซื้อเรียบร้อย ไปตรงนี้ได้นะฮะ
ไปลงทางเดิมเราดี
แกก็ว่า ฮะ ของขายลูกชิ้นฮะ ลูกชิ้นน่าทาน โอ้ หมูยอ ว้าวน่าทานเลย ไส้กรอกนะ ลูกชิ้น บะหมี่ครับ เส้น เขียงน่าเป็นเขียง ฮะฮะ เรากลับไปที่จอดรถนะครับ ข่าตะไคร้ กะหล่ำปลี Fresh Market พริก ลอดช่องของหวาน อาหารของหวงของหวาน โทษครับ โทษครับ ขา
เออ พอไหม พอ
บรรยากาศครับ
เอกมัยนะ
ลงทางเดิมฮะ ใช่ ครับ ใช่ครับ เขียงหมู เขียงหมู นะฮะ ลงบันไดครับ กลับจอดรถชั้นใต้ดินนะฮะ ของตลาดครับ นี่คือที่จอดรถครับ โอเคครับ